สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย นักรบเสื้อเทาที่ทำคุณให้แผ่นดินนะ วันนี้ข่าวสารของพี่น้องอสมที่ชลบุรีนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี มอบเสื้อให้กับอสม ที่อำเภอบางละมุงอำเภอเกาะสีชังอำเภอศรีราชา เสริมสร้างความสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน และให้กำลังใจนักรบแนวหน้าสู้โควิด เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เขตอำเภอศรีราชา มอบเสื้อโปโลให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม ในเขตอำเภอบางละมุงจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ตัว เขตอำเภอเกาะสีชังจำนวน แปดสิบเอ็ด ตัว และเขตอำเภอศรีราชาจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตัว โดยใช้งบประมาณส่วนตัว เพื่อให้สร้างความสามัคคี และมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกอสม ในการปฏิบัติงานสุขภาพชุมชนด้วยความเข้มแข็งอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการสุขภาพ การสร้างความมีส่วนร่วมในชุมชน นายวิทยายังกล่าวอีกว่าจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นับว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม เป็นนักรบแนวหน้าสู้โควิด ซึ่งกลุ่มใหญ่ที่มีส่วนช่วยดูแลสุขภาพของคนไทยในยามนี้ เพราะต้องลงพื้นที่ใกล้ชิดผู้ป่วย พบปะผู้คนมากมาย อีกทั้งล่าสุดอสม ยังต้องทำหน้าที่ให้ความรู้และรณรงค์ให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด ซึ่งเป็นการทำงานท่ามกลางความเสี่ยงนะครับ และนี่ก็เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจนะ แม้ว่าอาจจะดูไม่มีมูลค่ามากมายนะครับ แต่ว่าเรื่องกำลังใจบางครั้งเติมเต็มกัน ในยามที่เราท้อแท้ และรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจอยู่ เราก็มีพลังกายพลังใจในการขับเคลื่อนงานของนักรบเสื้อเทาทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ